บอกตัวแล้วก็ใส่
สวัสดีเช้าวันที่สอง วันนี้ฝนตก
โอ้ย คน
แผนเปลี่ยนทันที
ทีแรกจะไป Universal วันนี้แต่แบบฝนตก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จ้า
ไม่ได้ไปละ เปลี่ยนแผนไป Kyoto แทน
ไป Kyoto แทนละกัน ถ้าไป Universal วันนี้กลัวเล่นเครื่องเล่นไม่คุ้มเนาะ
เดี๋ยวเจอกันที่ Kyoto นะ อ่า ฮะ ขึ้นรถบัสสองศูนย์ห้าแต่เดี๋ยวไปหาป้ายกัน โอ้ ตอนนี้อยู่หน้าวัด คังคิกุจิ
วัดที่อีคิวซังใช่ไหมวัดนี้ใช่หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่
ชิ ไม่ก็ อังอังอัง
ใช่วัดอีคิวซังไหมหรือว่าไม่ใช่
น่าจะใช่วัดอะไรนะโช
ลองไปดูก่อน
ท่านโชกุนอะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะ
แบบน่ากลัวเลย
กุจิขอลมสิ
ซื้อไปเลย
เนี่ย
โอ้
เห็นไหม
ไม่รู้
ไปแล้วไปเขียวแล้ว
<laughs> ไฟเขียวแล้ว ไป ดูแผนที่กัน ว่ามีอะไรบ้าง คนก็เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะไปปราสาทสีทองกัน นะเราเข้ามาข้างในแล้ว โอ้ เข้ามาก็เจอปราสาทสีทองเลย เขาจะกันทางให้เราเดินตามรูทไปเลย นี่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับปราสาทสีทองกัน เสียดายวันนี้ฝนตก
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย รองเท้าก็ไปด้วยละ
รองเท้าก็เปียกแล้ว
แต่ก็ดีไม่มีน้ำห่วง มาถึงแล้ว ว้าว มีนางแบบของเราอยู่ตรงนี้ สวยนะ ดูด้วยตาก็สวยแล้ว อันนี้คือมุมวัด สีทองนะ ในวันฝนตก ว้าว ดูสิวิวสวยมาก มีบันไดขึ้นสวรรค์ไป น้ำตกขนาดเล็ก
โอเค
นี่ทำน้ำตกแบบนี้ไว้บ้านสักอันดีไหม เมื่อกี้หนาวไหม
หนาวมาก
เดี๋ยวเราเดินขึ้นดอยกันไหม
จะไม่สบายแล้ว
เหรอ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวต่อไม่ได้แล้วนะ ต้องลาป่วยก่อน
ไม่ได้ไปวัดนะก้อยกำลังจะโยนเหรียญ
โดนไหม
นี่โยนเหรียญ เหรียญบาทอ่ะ อ่านเมื่อกี้โยนเหรียญไหม โยนเลย เหมือนเล่นเกม
โอ้
เล็งไหนก็ได้ มันเหรียญมันไม่ไป <laughs> เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนต่อ เข้า เย็น แต่ก็ทนทนเอานะ อันนี้ก็มีที่เขาโยนเหรียญกัน กองกองกันเต็มเลย มุมนี้ก็เป็นอีกมุมที่สวย แต่นางแบบของเราปวดขี้แล้ว อ่ะ ยืนตรงนั้นแหละ สวยดิ ยืนตรงนั้น เดี๋ยวถ่ายให้ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย ไอ้ยะ ฟิตจากไหนมาเนี่ย ตรงนี้มีท่าที่ขายของฝาก ครบรูทแล้ว เดี๋ยวออกไป ไหว้ศาลเจ้าข้างหน้ากัน
ไปหาอะไรกินกันหิวแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ที่จริงมันมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ เออเนี่ย เป็นร้านกินที อันนี้ร้านกินที อันนี้ศาลเจ้า ดูฝนตกสิ เอาเลย เดี๋ยวเรามาสั่นกระดิ่ง ป่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน วัดนี้ถือว่าสำเร็จ เดี๋ยวไปต่อ อีกสองที่ เดี๋ยวไปกัน
นี่คืออะไร
นี่บรรยากาศร้าน ไหน กินอะไร
ราเมง
ราเมง
น่ากิน
เดี๋ยวกินกัน
คือไว้คนเดียว ว่าจะใส่หมูน้ำซุปไอ้อย่างมันโลดเนาะ ก้อยเส้นได้โคตรน่า เส้นเยอะ
หมดเลย ร้านนี้ ร้านนี้เลยอยู่ก่อนทางเข้า อาหารก็รสชาติอร่อย เดี๋ยวซื้อของฝากก่อน ของติดตู้เย็นจะเอาที่ไหนก็ได้
อะไรไหนดี
ว้าวเต็มเลย เรานั่งบัสกัน เดี๋ยวนั่งยี่สิบสี่ป้าย ทำไร
สภาพอากาศ
สภาพอากาศวันนี้ หกองศาเอง
หกองศา
แต่เป็นหกองศาฝน
ฝนตกทั้งวันเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> เที่ยวท่ามกลางฝน
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดูบรรยากาศภายนอก นี่เรา กำลังจะไปวัดน้ำใสกัน อืมมีน้องแมวด้วย ถึงประตูทางเข้าแล้ว นี่เดี๋ยวเราเข้าประตูทางเข้า วัดอะไรสักอย่าง ลืมชื่อไปแล้ว
ฮะ
วัดอะไรอย่างก็
ว่าแต่ก็พ่อแม่
วัดน้ำใส
ว่าน้ำใส ชื่อภาษาอังกฤษอะ
คนเยอะมาก โอเค เป็นไง สวยไหม
ตรงเนี้ย ที่มันเห็นทั้งซากุระทั้งอันกลางทั้งหัน
แล้วตัวไปยืนตรงกลาง
เออเนี่ยน้องไปยืนที่จุด
มีแมวด้วย สูงมากเลย เข้าไปข้างในกัน แต่ตอนนี้แฉะมาก ว้าว
Sim, mas você desce por aqui e encontra com a Clarissa, entendeu? A Clarissa tá no grupo.
ตรงนี้เขามาขอพรกัน
ขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตก
<laughs> ไม่ไปอ่ะ แน่ไปแล้ว แฝงหน้างง
มีของด้วยเหรอ ร้อยเยนกับห้าบาท
วันนี้ฝนตก
หรือว่าจะซื้อเราเข้าไปแล้ว
เมจิจะเข้าไปไหม
ขี้เกียจเดินแล้วอ่ะนะว่าอย่างใดอ้อมมาเฮ่นะ
แฟนไม่เข้า
ขี้เกียจเดินค่ะหนาวไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> ตัว ตัว
ฮะ
<laughs>
เออกล้องฉันกล้องฉันแง้นหลัง
Fair
เอากินแล้วกินแล้ว
เหมือนแข่งกินอะไรกันไม่รู้
แหละ
กินจะได้อ่ะ
กินจะได้เหรอกินเข้าไป
อ้ำเข้าปากไปเลย
ห้ามกินรวมกันก่อน
แล้วเอาโมจิเข้าไป
สตรอเบอรี่หวาน
อืม
หวานมาก
มันเหมือนกับครู
จบทริป Kyoto โดยที่หน้าชากันทุกคน
มือชาเลย
แพลนมาตั้ง
ยังไม่จบทริปใครว่าจบทริป
แพลนมาตั้งกี่ที่
แพลนมาตั้งกี่ที่ได้ไปแค่ที่สองที่เอง ไม่ไหวละขนาดที่ที่สองยังไม่เข้าเลยหนาวเกิน โอเค แล้วเจอกัน